สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเข็มสามสีนะครับ มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Rainbowtree นะครับ ซึ่งแปลว่าต้นไม้สายรุ้งนั่นเองนะครับ ก็ดูใบนะครับจะมีความสวยงามนะครับมีสีสันทีเดียว เข็มสามสีนี่เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับความสูงเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ก็จะเป็นทรงพุ่มนะครับแล้วก็มีการแตกกอข้างล่างได้ด้วยนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วเขาจะแตกกอขึ้นมาได้ครับ เราก็สามารถขยายพันธุ์เองได้ ลำต้นเล็กตั้งตรงนะครับเป็นสีน้ำตาลเป็นข้อๆนะครับตรงนี้ แล้วเวลามันต้นสูงไปแล้วก็ใบเก่าๆของเขานี่ครับก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ลอกออกลอกออกได้ครับ ก็จะเป็นลำต้นล้นๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีใบตรงปลายแทนนะครับ ลักษณะใบนะครับจะเป็นแคบยาวนะครับ ปลายแหลมนะครับ สีสันสวยงามนะครับมีสีสลับกันเป็นเส้นๆนะครับใน ในแต่ละใบนะครับ สวยงามมากการปลูกนะครับจะชอบดิน ร่วนนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็ปลูกได้ทั้งในกระถางครับ หรือปลูกลงพื้นก็ได้นะครับที่น้ำไม่ท่วมขังนะครับ ชอบแดดครึ่งวันนะครับถึงแดดได้เต็มวันได้เลยนะครับ ก็คือชอบแดดแดดไปทางเยอะนั่นเองนะครับ ถ้าแดดน้อยนี่ครับใบก็จะยืดยาวนะครับไม่สวยเท่าไหร่นะครับใบยืดยาวไม่ไม่ได้ทรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยู่ในแดดที่จัดนะครับ จะใบก็จะสั้นครับแล้วก็จะดู ดูกระชับแข็งแรงนะครับ การขยายพันธุ์นี่จะทำ หลักๆนี่สองแบบนะครับ ก็คือตอนกิ่งนะครับก็คือเราสามารถตอนกิ่งได้นะครับเมื่อมันโตขึ้นนะครับ หรือไม่ก็อย่างหนึ่งก็การปักชำนะครับ ปักชำก็ได้นะครับ ถ้าเราปลูกเป็นกลุ่มๆนะครับก็จะสวยงามทีเดียวนะครับ เราสามารถได้ปลูกใกล้ๆต้นไม้ที่เป็นสีเขียวนะครับก็จะมีสี ซึ่งตัดกันก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็เป็นไม้ที่ดูแลไม่ยากเลยนะครับ ลักษณะใบสวยงามมาก ส่วนเรื่องราคานะครับที่ร้านผมขายไซส์นี้ขายปลีกอยู่สามสิบห้าบาทนะครับ ก็ ส่วนราคาท่านอื่นๆก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่นะครับแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ทำเลและค่าเช่าด้วยนะครับ ก็ฝาก เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ เข็มสามสีไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ